สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็พบพ้อยายนุ้ยเก่าละจ้าพี่น้องจ้า ยายนุ้ยก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสแพรวพราว น้องซันวงศธร หวานมาก ได้ใจ FC เต็มๆ พี่น้อง บอสแพรวพราวลาวก็โพสต์แบบนี้พี่น้อง FC ก็คอมเมนต์สนั่นเลยพี่น้อง น่ารักที่สุดเลย แล้วก็โพสต์แคปชั่น อยากกินหวานต้องใส่น้ำตาล ถ้าอยากอยู่กับพี่นานๆ ต้องใส่ใจนะน้องชาย ตึงโป๊ะ โอ้ยพี่น้อง น่าฮักคักพี่น้องจ้าพี่น้อง น่ารักที่สุดเลย หวานแหววคักพี่น้อง พี่น้องจ้า เพิ่นก็มีการแสดงเมื่อคืนนี้อยู่จังหวัดสกลนครพี่น้อง เพิ่นไลฟ์สดให้ชมฟรีทั่วโลกพี่น้อง น่าฮักคักพี่น้องจ้า น้องซันกับบอสแพรวพราวเพิ่นก็ออกมาแสดงพร้อมกัน น่าฮักที่สุดเลยพี่น้อง แล้วช่วงสุดท้ายเพิ่นก็ออกมาร้องเพลง ช่วงสุดท้ายบอสแพรวพราวลาวใส่ชุดน่าฮักน่าฮัก เพิ่นก็ใส่เสื้อสูทชุดคู่พี่น้องจ้า เสื้อคลุมแหมพี่น้อง น่าฮักพี่น้อง โอ้ยหวานแหววคักพี่น้องจ้า มื้อแลงพี่น้องฝากซื้อบัตรซื้อตั๋วกลุ่มปิดในเด้อ วันที่ 31 กับวันที่ 1 มื้อแลงอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้อง แต่ว่าเบิ่งได้สองมื้อ บัตรราคา 129 บาท ดูวันที่ 31 กับวันที่ 1 พี่น้อง เคาท์ดาวน์กับส่งท้ายปีใหม่ ต้อนรับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่วันที่ 1 พร้อมเด้อพี่น้องจ๋า ซื้อบัตรซื้อตั๋วกลุ่มปิด บัตรราคา 129 บาทเด้อพี่น้อง เข้าไปเป็นกำลังใจให้พระเอกกับนางเอกของเฮาพี่น้องจ๋า FC หลายๆ ท่านก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆ หยอกกันอีกแล้ว น่ารักที่สุดเลย โอ้ย my goodness พี่น้อง หวานแล้วค่ะ FC จะตุยแล้ว แม่นพี่น้องจ๋า FC ตุยอีหลีพี่น้อง นางเอกก็สวย พระเอกก็หล่อพี่น้อง หวานน่ารักมากค่ะ น่ารักที่สุดเลย โอ้ย พี่น้อง FC ตุยหมอน กอดหมอน จิกหมอน ขาดไปหลายใบแล้วพี่น้อง เบาหวานขึ้นตาแม่เนาะ พระเอกก็หล่อหล่อ นางเอกก็งามงามพี่น้อง มดขึ้นถ้วยเบาหวานขึ้นตา น่ารักทั้งคู่เลยค่ะ น่ารักที่สุดเลย โอ้ย น่ารักจังเลยค่ะพี่น้อง น่ารักจังเลยค่ะ นางเอกกับพระเอกสวีทมากค่ะ น่ารักจังเลย ใส่ใจคูณล้านไปเลยน้องชาย แม่นพี่น้อง น้องซันดูแลลาวดีดีพี่น้อง เทิงเวทีเวลา FC สิให้ทิปให้หยังซี้ น้องซันก็จูงมือย่างขึ้นบันไดลงบันได แล้วก็ช่วงยืนรอ น้องซันก็ยืนมองรอ พี่น้อง น่าฮัก เทคแคร์ดูแลนางเอกดีดี พระเอกแบบสุดยอดมากพี่น้องจ้า โอ้ย ยิ้มแทนนางเอกพี่น้อง ดีใจกับลาว มีคนดีๆ อยู่ข้างๆ ดูแลเทคแคร์พี่น้อง ขอให้ทำงานกันไปนานๆ นะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจับมือกันไว้ น่ารักที่สุดเลย น้องแพรวน้องซันหยอกกันเหมือน น่ารักจังเลยค่ะ บ่เอาค่ะ บ่เอาคำว่าน้องชาย เอาคำว่าพระเอก น่ารักที่สุดเลย พี่น้อง FC ก็เข้ามาแซวเล่นรัวๆ เนาะพี่น้อง น่ารักที่สุดเลย ใส่ใจทุกอย่าง พระเอกจะได้ชนะใจนางเอก น่ารักที่สุดเลย พี่ๆ น้องๆ มีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย